กำลังใจนะครับเนี่ย นั่นหมายว่าจะไปเจอกันบนยอดเขาความเป็นคน หนุ่มใจร้อนหนุ่มสวใจร้อนก็เลยรีบลงมาก่อนก็เลยสวนกัน ตอนนี้ก็ลงมาถามนี่ ผู้จัดการหรือผู้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ คนวางแผนผอ.
ผู้จัดทริปสีครับสี
ครับครับ จะไปไหนกันครับ
วันนี้ไปแค่ไปปากเมงครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็กระบี่มะรืนนี้พังงามาโล้นนี้ภูเก็ต
อ๋อครับครับ
แล้วก็มาโล้นมาล้านอะไรพวกนี้ไปถึงตะกัวป่า
อ๋อนี่ตามเส้นทางที่ว่านี่ใช่ไหม
ครับ
อ๋อครับครับครับ
และน้องจบที่ชุมพรนะครับ
อ๋อชื่ออะไรไม่รู้เนี่ย
ผมเสือพุงใหญ่ครับนิสัยธนเกียรติ
โอ้ครับครับครับ
พุงใหญ่กินลูกหมูไป2 ตัววันนี้
<laughs> เดี๋ยวถัดมาทางนี้อีก
เดี๋ยวจะไปกินหมูย่างตรัง
ชื่ออะไรครับ
ครับผมเสืออู๊ดครับ
อืม
พัทลุงครับ
โอ้มาอยู่ในทีมเดียวกัน
ครับทีมเดียวกับพี่นิสัยครับ
โอ้ตอนรู้สึกจะหนุ่มกว่าเพื่อนมั้งเนี่ย
เพิ่งจะ60พอดีเลยครับ
สวแล้ว
ครับนี่อาจารย์ทบแน่นอนเพราะว่าเคยเจอกัน
ครับครับ ครับครับครับ
หลายครั้งแล้ว
หลายครั้งแล้ว
ไปแปลว่าอะไรสว
อ๋อ
คนสูงวัย
ครับครับ
อาจารย์ทบอะไรนะครับ
ตกใจหมดเลยว่าสวพัทลุง
ตบเป็นรักครับ
เพชรรัก
ทีมสวพัทลุง
รักษะนะครับอ๋อ
ทีมสวพัทลุง
72 72
คิดว่าจะจบไหมเนี่ย คิดว่าจะจบตามเส้นทางไหม
จบ
พี่วงเล็บนิดนึงว่า
จบแน่นอน
ผู้สูงวัย
เออ
โอเคเลย
เอามาทางนี้บ้างทางนี้แหละตาชุ่มหนุ่มน้อย
กับผมครับ ตาจุ้มหนุ่มน้อยครับพัทลุงครับ <laughs> ตอนนี้ก็
เออ อ๋อ ตอนนี้รู้สึก
หนุ่มน้อยหน่อย
80 ครับตาจุ้มหนุ่มน้อย
อ๋อ มาในตาชุ่มหนุ่มน้อยภาค 2
ติดตามผู้นำมาครับน้องใหม่วัย80
อ๋อ
เมาเต้นไบพัทลุงครับภาค 2ครับ
มั่นใจใช่ไหมว่า
ครับแน่นอนครับแข็งแรงครับแข็งแรง
คร บแน่นอนเนี่ย อ๋อครับครับ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
10 วัน 10 วันไปถึง
อ้าวนี่
เสือไพศาล
ไม้คำตะวัน
ไม้ค้ำตะวันครับ
อ้าวครับ
มาร่วมกับ ตาชุ่ม
มาเนี่ย
ทีม
มาจะเป็น
ตาชุ่มไวซ่า
อ๋อ
ลาแอลกอฮอล์แล้ว ภาคสอง
ทีมสูงวัยครับ
อ๋อ
ชุ่มซ่า
ที่ว่านี่มาจะมาเป็น
ภาคหนึ่งตายไปแล้วนี่เพิ่งเกิดใหม่
มันจะมาเป็นที่ปรึกษาของทีมใช่ไหมครับเนี่ย ใช่ไหม จะเป็นที่ปรึกษาของทีมใช่ไหมครับ
ครับครับ
นี่ที่ปรึกษาที่
อ้าวไหนอีกคนไปไหนแล้วอ่ะ
โน่น
น้องใหม่มา
อ้าว เห็นว่าคนนี้ น้องใหม่เปิดหน้ากากหน่อยครับไม่รู้หน้าตา
อ๋อเปิดโจรปล้นใจครับโจรปล้นใจ
เป็นน้องใหม่ได้ข่าวว่างั้นนะแล้ว
เป็นน้องใหม่ครับน้องใหม่เพิ่งปั่นได้
สมัครเป็นคนสุดท้ายด้วย
2 เดือนครับ
อืมครับ
น้องใหม่ครับ
อ๋อ
ชื่อ แดงวีระครับชื่อวีระ
ครับครับ
จากทีมงานพัทลุง
เคยปั่นทางไกลมาบ่อยไหม
ยังเลยครับครั้งนี้เป็นทริปแรกครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมเลยคุณนิสัยพาเด็กมาย่างแล้วเนี่ย
เป็นทริป แรกครับ
โอ้โหน้องใหม่ลากสว แฮกเลย
แต่ผมถ้าไปช่วงเดียวพี่ใช้ตั้งใจไปผมก็ไม่ได้
เพิ่งฝึกได้ แค่ 2 เดือนครับ
ครับครับครับ
ไปผมไม่ว่าง
ไปสมัครกันในโรงหนัง
วันที่ 13 14 ยังผมมี
อ๋อเหรอ
ครับเมื่อวานตอนเที่ยงผมดูหนังไดฮาร์ดอยู่
อ๋อครับครับครับ เนี่ยรวมไปเต็มแล้วทั้งหมดก็คือ6 คนโอ้นี่มีคนเสื้อเขียวคนหนึ่งเนี่ยใครอยู่ไม่รู้เนี่ยมาแปลกไหม
เสื้อเขียวเหรอเสื้อเขียวนี่
นี่มาแปลกไหมใครเนี่ยโทษ
ใครเนี่ยมาแปลก
โคยาวโคยาว
อ๋อก็ยาวเลยจ้ะ
โคยาวข้าประจำ <laughs> ครั้งนี้ไม่ค่อยประจำเลยเพราะว่า
อ๋อครับจำจากยอดตังนะครับ มารับ
ติดตุลาเล็กน้อย
ครับครับครับ อ่า
ดีใจที่มา
รวมความแล้วก็วันนี้ก็คือต้องพักที่ปากเมงใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวไปอาบน้ำทะเลปากเมงแล้วก็มานอนสกยที่สีเกาครับผม ครับ
อ๋อครับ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 
เพราะห่างกันไม่กี่โลก็เลยนอนที่นั่น
ครับครับ
พรุ่งนี้ก็นอน
ยาวกี่กิโลยาว
อ่า
กองทุนกระบี่สกยกระบี่
ไปฟังไหม
อ่าครับครับครับ
40
คิดว่าจะไปแวะอะไรนะสระมรกตไม่รู้อยู่ตรงไหนจะให้คุณลุงพาไปด้วยอะไร
50
อ๋อ
แต่เห็นดูคุณลุงว่าต้องซ้อมกีฬาอีก
อ๋อจากนี้
เออใช่ใช่ใช่ครับครับ
50เลย มาจากตรัง
เอาละครับเดี๋ยว
นี่ไม่ที่14 อยู่นี่
ผมจะ ทำรายงานนี้ส่งไปใน
วันนี้มาที่14
Facebook ของคุณนะครับ
ครับ
ครับครับเพื่อให้เพื่อ
แม่ก็
มีอะไร จะฝากถึงเพื่อนสมาชิก ที่พัทลุงบ้างครับ
วันนี้ทีมงานสวจังหวัดพัทลุงเนี่ยนะครับ
ครับ
สวสูงวัยนะครับ
อ่าฮะ
ก็เรามากัน6ชีวิตแต่เป็นสวซะ5 เป็นหนุ่มน้อยยังอีกคนนะครับแต่ชุ่มเนี่ยนะฮะ
อือฮึ ครับ ครับครับ
80แล้ว ก็คิดว่ามาวันนี้ผ่านข้ามเขาพับผ้ามาถึงสวนพฤกษศาสตร์ก็ คิดว่าเราด้วยความเรียบร้อยปลอดภัย
สำเร็จเรียบร้อย อ่า
แล้วก็จะเดินทางไปปากเมงก็คิดว่ามันคงจะปลอดภัย
แล้วมีอะไร
รวมทั้งไปข้างหน้าตลอดไปเลยครับ
นะครับมีอะไรจะพูดถึงเพื่อนสมาชิก
ก็ถ้าเพื่อนที่อยู่พัทลุงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ
ที่อยู่ทางพัทลุงบ้าง อ่า
ว่าเราก็คงจะจบทริปที่ชุมพรครับ
แล้วก็เจอกันแล้วก็เจอกัน
9 วันครับ ครับผมครับขอบคุณคุณลุงมากนะครับครับครับ
ครับครับดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับโชคดีครับโชคดีครับโชคดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
โชคดีครับโชคดีคัรับโชคดีครับ
บ
สวัสดีครับ
โชคดีครับโชคดีครับโชคดีครับ ไว้ไปเดี๋ยวตามเลย กำลังจะผ่านตลาดนายงครับ ขี่กันไปอย่างมีระเบียบเรียบร้อยเลยสวยงามมาก ตลาดอำเภอนายง แม็กไปรวมกันใช่ไหมครับนี่
ตั้งถึงต่างไปฟังเพลง
<laughs> นี่เรารวมกันนี่กำลังกินข้าวนี่ครับเยอะนะ เนี่ย
เชิญเชิญ
กำลังกินข้าวอยู่
อาจจะไม่ต้อง
ขอบคุณหมาขอบคุณหมา ได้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 
เอามาตรงก่อนก็ได้
สวัสดี
ออกนอกเมืองเลยครับ ข้ามแม่น้ำตรังมาแล้วครับตอนนี้ bye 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 โชคดีครับโชคดีครับโชคดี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  โชคดีครับโชคดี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 ครับโชคดีครับ แล้วก็เจอใหม่นะครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ เราไปเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ